สวัสดีค่ะ ตอนนี้แล้วนะคะ เรามาอยู่กันที่เกาะเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะพามาทัวร์ทั่วเกาะเกร็ดกันค่ะ ตามพวกเรามาค่ะ
เกาะเกร็ด เกิดจากการขุดคลองลัดแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยหกสิบห้า ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ คลองลัดดังกล่าวเรียกว่าคลองลัดเกร็ดน้อย
ค่ะ หลังจากที่เราขึ้นเรือมาแล้วนะคะ สถานที่แรกที่เราจะมากันก็คือวัดปรมัยยิกาวาสค่ะ เราจะเข้าไปในโบสถ์เพื่อทำการสักการะพระกันค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ตามมาค่ะ
วัดปรมัยยิกาวาส เป็นวัดโบราณ น่าจะสร้างหลังจากพระเจ้าท้ายสระทรงโปรดให้ขุดคลองเมื่อพุทธศักราช สองพันสองร้อยหกสิบสี่ ชาวเรือเรียกวัดปากอ่าว จนปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ด พม่าบุกยึดเมืองนนทบุรี กลายเป็นวัดร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเจ็ด ชาวมอญที่อพยพมาในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้บูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ คนมอญเรียกว่า เพี้ยมุเกี้ยวแก้ว
ตอนนี้นะคะเราจะพาไปดูสัญลักษณ์ของเกาะเกร็ดค่ะ ที่มีชื่อเลื่องลือไปทั่วโลกเลยนะคะ นั่นคือเจดีย์เอียงค่ะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเจดีย์มุตาค่ะ ค่ะเจดีย์ที่ตั้งอยู่ทางนี้นะคะ เป็นเจดีย์ทรงรามันของชาวมอญค่ะ ภายในนะคะได้บรรจุพระสารีริกธาตุอยู่ค่ะ สาเหตุที่เจดีย์มีลักษณะเอียงนะคะ เป็นสาเหตุมาจากกระแสน้ำได้กัดเซาะค่ะ เลยทำให้เจดีย์มีลักษณะเป็นอย่างที่เห็นค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้มาถึงหอไทยนิทัศน์เครื่องปั้นดินเผาและพิพิธภัณฑ์รัชกาลที่ห้ากันแล้วนะคะ เราจะเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ตามมาค่ะ
ฉันไม่สัญญาว่าเธอจะเป็นคนสุดท้าย ฉันไม่มั่นใจอะไรที่มันยังไม่เกิด
ค่ะและนี่นะคะก็คือสินค้าโอท็อปค่ะ ที่จะมีชาวบ้านนำสินค้าที่ตัวเองทำมาขายนะคะ ในราคาประหยัดค่ะ เราจะลองเข้าไปดูข้างในกันค่ะ เราจะมาดูของแปลกกันนะคะในเกาะเกร็ดค่ะ ค่ะและนี่นะคะคือร้านทอดมันหนวดกะลาค่ะ มีทั้งดอกไม้ทอดผักสมุนไพรทอดนะคะ ชุดละยี่สิบบาทค่ะ ถ้าเรามาที่นี่นะคะ เราก็ต้องมาชิมค่ะ ถ้าเรามาถ้าเรามาแล้วเราไม่ชิมนะคะ แสดงว่าเรามาไม่ถึงค่ะ ที่ต่อคิวนานมากเลยนะคะ เราจะได้เราก็ได้มาค่ะ ทอดมันหนวดกะลานะคะ เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะคะ อร่อยค่ะ นะคะ พัดก็พาท่านผู้ชมมาเที่ยวกันหนึ่งวันเต็มๆแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่มีวันหยุดแต่ไม่รู้ว่าจะมาเที่ยวที่ไหน พัดขอแนะนำที่นี่เลยค่ะเกาะเกร็ดนะคะ ตั้งอยู่ในอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ เพราะที่นี่นะคะ มีจักรยานให้ปั่นรอบเกาะค่ะ มีอาหารอร่อยและมีของโบราณมากมายค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พบกันในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ